สวัสดีครับคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังอยู่ในช่วงเวลาของเปิดคลื่นคุยข่าวอยู่กับผมนะครับเอกพลดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับคุณผู้ฟังครับในส่วนของการจราจรในช่วงเช้าที่ผ่านมาและในช่วงเย็นนี้นะครับจะมีความหนาแน่นพอสมควรนะครับอย่างที่ทราบกันดีก็อยู่ในช่วงของการเปิดเทอมแล้วนะครับในวีคที่แล้วแล้วก็อาทิตย์นี้อีกเช่นเดียวกันซึ่งก็ต้องตรวจสอบเช็คสภาพการเดินทางของคุณผู้ฟังให้ดีนะครับว่าเราควรมีการเผื่อเวลาไหมถ้าสมมติไปถึงการทำงานช้าหรือว่าออกจากที่ทำงานช้าก็อาจจะทำให้เราเสียเวลาบนท้องถนนนะครับมากเพิ่มกว่าเดิมก็ได้เช่นเดียวกันก็ควรตรวจเช็คสภาพการจราจรก่อนออกเดินทางนะครับคุณผู้ฟังอีกหนึ่งเลยนะครับในช่วงหน้าฝนเนี่ยก็ยังต้องมีความระมัดระวังนะครับในส่วนของการมีการแพร่ระบาดของไข้หวัดใหญ่นะครับซึ่งตอนนี้เองทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็ได้มีการประชาสัมพันธ์นะครับใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่นะครับก็สามารถไปขอรับสิทธิ์ได้นะครับที่หน่วยบริการพยาบาลหรือว่าโรงพยาบาลต่างๆนะครับที่อยู่ใกล้บ้านของท่านซึ่งจะไม่มีค่าใช้จ่ายในการที่จะไปฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่เช่นเดียวกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับนอกเหนือจากไข้หวัดใหญ่แล้วเนี่ยเราก็ยังต้องมีการป้องกันในส่วนของโควิด สิบเก้า อีกเช่นเดียวกันซึ่งตัวเลขในปัจจุบันเองนะครับก็อาจจะไม่ได้เยอะมากหรือว่ามีแนวโน้มที่ดีขึ้นแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับอย่าลืมนะครับตัวเลขในส่วนอื่นๆที่มีผู้ติดเชื้อรายวันเพิ่มขึ้นเนี่ยก็ยังอยู่ในส่วนของเด็กที่เป็นวัยเรียนอยู่ที่ชั้นมัธยมหรือว่าในช่วงของเปิดภาคเรียนนี้นะครับซึ่งได้ทราบข่าวมาหลายพื้นที่นะครับเด็กหลายๆห้องเนี่ยก็มีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า กันเองภายในห้องนะครับซึ่งก็ต้องมีการระมัดระวังอย่างเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งบางคนเนี่ยก็อาจจะมีความชะล่าใจนะครับว่าถ้าสมมุติดูข่าวทุกๆวันแล้วเห็นตัวเลขเองเนี่ยก็เหมือนเป็นการตัดสินใจที่ไม่เป็นการไปฉีดวัคซีนซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอย่างที่ทราบกันดีวัคซีนเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่สามารถทำให้เราเนี่ยปลอดภัยจากอาการรุนแรงอาการเจ็บป่วยหรือว่าการเสียชีวิตได้นะครับก็ควรฉีดวัคซีนไว้นะครับคุณผู้ฟังจากทางที่ทางกระทรวงสาธารณสุขได้มีการประชาสัมพันธ์แล้วก็ส่วนตัวผมเองก็ฉีดครบไปแล้วสี่เข็มนะครับก็มีความปลอดภัยในระดับหนึ่งแต่เหนือสิ่งอื่นใดเราก็ต้องมีการป้องกันตัวเองอย่างสูงที่สุดอยู่เช่นเคยนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองแล้วก็คนในครอบครัวนั่นเองนะครับแล้วพูดถึงรายละเอียดของข่าวกันเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ฟังทางด้านของกรมการจัดหางานโดยทางกระทรวงแรงงานนะครับได้มีการรับสมัครคนไทยฝึกงานญี่ปุ่นสามปีนะครับผ่านองค์กร ไอ เอ็ม Japan นั่นเองทางด้านของนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยนะครับว่ากระทรวงแรงงานและองค์การพัฒนาแรงงานระดับนานาชาติประเทศญี่ปุ่นหรือว่า International Manpower Development Organization Japan นะครับได้มีการลงนามบันทึกความเข้าใจในการดำเนินการจัดส่ง ผู้ฝึกงานเทคนิคคนไทยนะครับไปฝึกงานเทคนิคในสถานประกอบการของญี่ปุ่นโดยกำหนดให้กรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานเป็นผู้รับผิดชอบนะครับในเรื่องของการรับสมัครการจัดฝึกอบรมก่อนเดินทางและการส่งผู้ผ่านการฝึกอบรมนะครับจากประเทศไทยไปฝึกงานเทคนิคในประเทศญี่ปุ่นโดยผู้ที่สนใจนะครับสามารถคัดเลือกนะครับผู้ที่ฝึกงานเทคนิคคนไทยผ่านองค์การ ไอ เอ็ม Japan นะครับปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ครั้งที่หนึ่งนะครับเพศชายในตำแหน่งผู้ฝึกปฏิบัติงานทางเทคนิคประเภทงานอุตสาหกรรมการผลิตและก่อสร้างสามารถสมัครด้วยตนเองนะครับผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์กองบริหารแรงงานไทยในต่างประเทศนะครับตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤษภาคมจนถึงวันที่ สาม มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นี้นะครับโดยผู้ที่ผ่านคัดเลือกนะครับเป็นผู้ฝึกปฏิบัติงานเทคนิคจะได้รับเบี้ยเลี้ยงเงินเดือนนะครับเดือนละ แปดหมื่น เยนหรือว่าประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทค่าที่พักค่าน้ำค่าไฟฟรีนะครับและเดือนที่สองถึงเดือนที่สามสิบหกนะครับจะได้ค่าใช้จ่ายนะครับไม่น้อยกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำตามที่กฎหมายญี่ปุ่นกำหนดนั่นเองโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีซึ่งกำกับดูแลกระทรวงแรงงานนะครับให้ความสำคัญกับการส่งเสริมแรงงานไทยให้เดินทางไปทำงานต่างประเทศมาโดยตลอดนะครับเพราะว่านอกจากจะเป็นแรงงานไทยที่มีความสามารถมีรายได้ดูแลครอบครัวแล้วนะครับยังยกระดับคุณภาพชีวิตของตนเองได้อีกด้วยรายได้และประสบการณ์นะครับที่นำกลับมานะครับก็มีส่วนหนึ่งที่จะสามารถนำมาพัฒนาประเทศได้ต่อไปด้วยนั่นเองทางด้านของนายไพโรจน์โชติกเสถียรนะครับอธิบดีกรมการจัดหางานกล่าวต่ออีกนะครับว่าสำหรับการฝึกงานเทคนิคในประเทศญี่ปุ่นนะครับผ่านองค์การ ไอ เอ็ม Japan ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นตำแหน่งงานฝึกปฏิบัติงานทางเทคนิคนะครับประเภทอุตสาหกรรมการผลิตและก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นในส่วนของงานหล่อกลึงโลหะงานปั๊มหรือว่างานรูปหล่อโลหะนะครับงานเชื่อมงานประกอบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์งานบำรุงรักษาเครื่องจักรงานพ่นสีงานหลอมพลาสติกงานซ่อมบำรุงรักษารถยนต์งานแปรรูปอาหารโดยมีระยะเวลาในการฝึกงานนะครับสูงสุดนะครับสามปีหรือว่าประมาณสามสิบหกเดือนครับคุณผู้ฟังเมื่อฝึกครบตามกำหนดแล้วนะครับจะได้รับประกาศนียบัตรในการรับรองฝึกงานนะครับและได้เงินสนับสนุนการประกอบอาชีพจำนวนกว่า หกแสน เยนนะครับหรือว่าประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองเพื่อที่จะเป็นการใช้จ่ายนะครับในการประกอบอาชีพนะครับในการเดินทางกลับประเทศไทยนะครับผู้สมัครต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ครับคุณผู้ฟังต้องเป็นเพศชายครับอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับแต่ไม่เกิน สามสิบ ปีจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาม.ปลายนะครับหรือว่าม.หก นะครับหรือว่าเทียบเท่าประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือประกาศนียบัตรนะครับวิชาชีพชั้นสูงไม่จำกัดสาขาด้วยครับคุณผู้ฟังความสูงไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรน้ำหนักได้สัดส่วนนะครับกับส่วนสูงและสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์พ้นภาวะการรับราชการทหารตามกฎหมายว่าด้วยการรับราชการทหารนะครับไม่มีรอยสักหรือว่าความผิดปกติทางร่างกายไม่มีความประพฤติเสียหายนะครับ แล้วก็ในส่วนของการไม่เคยเป็นผู้ไปฝึกงานเทคนิคที่ประเทศญี่ปุ่นโดยใช้วีซ่า Technician Intern ไม่เคยทำงานหรือเข้าเมืองหรือว่าพักอาศัยโดยผิดกฎหมายทั้งในประเทศญี่ปุ่นและประเทศอื่นๆและไม่เคยเป็นผู้ผ่านการคัดเลือกและถูกตัดสิทธิ์ออกจากการฝึกอบรมก่อนเดินทางไปฝึกงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับสายตาปกติไม่บอดสีนะครับไม่เป็นโรคตามข้อห้ามของประเทศญี่ปุ่นและสามารถรับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นในช่วงระหว่างการฝึกอบรมในประเทศไทยและระหว่างการฝึกอบรมเทคนิคนะครับในประเทศญี่ปุ่นได้ผู้ที่ประสงค์ที่จะสมัครคัดเลือกนะครับสามารถสมัครผ่านทางเว็บไซต์นะครับ ที โอ อี เอ ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ลงทะเบียนอิเล็กทรอนิกส์การบริหารแรงงานไทยในต่างประเทศกรอกข้อมูลเพื่อลงทะเบียนนะครับคนหางานและตรวจสอบสถานภาพการสมัครในหัวข้อดูรายการสมัครไปที่ทำงานโดยรัฐจัดหาหรือว่าตรวจสอบสิทธิ์ทางอีเมลของตนเองนะครับทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังจะมีการประกาศรายชื่อผู้ที่มีสิทธิ์สอบณศูนย์สอบหรือว่าสถานที่สอบในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่จะมาถึงนี้ผ่านทางเว็บไซต์ของทางกระทรวงแรงงานนะครับคุณผู้ฟังหากใครสงสัยหรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลนะครับก็สามารถโทรไปได้ที่กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศกรมการจัดหางานนะครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า สี่ สอง แปด สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครนะครับทั้งทุกเขตเลยครับที่เบอร์สายด่วนนะครับหนึ่งห้าศูนย์หกกดสองแล้วก็สายด่วนนะครับของกรมการจัดหางานนะครับที่เบอร์หนึ่งหกเก้าสี่นั่นเองนะครับใครที่ประสงค์นะครับที่อยากจะไปฝึกช่างเทคนิคนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็ลองศึกษาข้อมูลแล้วก็ลองสมัครเข้าไปได้นะครับเพื่อที่จะได้เป็นการ up skill หรือ re skill ของตัวเองอีกเช่นเดียวกันแล้วก็สามารถนำมาต่อยอดในช่วงของธุรกิจของตัวท่านเองได้อีกเช่นเดียวกันนะครับในส่วนข่าวต่อไปนะครับทางด้านของสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับที่ได้มีการสั่งการกรมประมงเร่งแก้ไขปัญหานะครับความเดือดร้อนของพี่น้องชาวประมงนะครับสมาคมประมงพร้อมใจรัฐรัฐมนตรีเกษตรนะครับทำงานไวเติบโตและตอบโจทย์ทุกประเด็นทางด้านของนายอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะประธานคณะกรรมการการฟื้นฟูและพัฒนาศักยภาพการประมงไทยเปิดเผยนะครับว่าภายหลังการประชุมนะครับกับดรเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และผู้ที่เกี่ยวข้องมากมายที่ได้มีการพูดถึงเกี่ยวกับปัญหาและข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการทำกฎหมายทางด้านประมงนะครับทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังทางด้านของสมาคมประมงแห่งประเทศไทยได้มีการเสนอความเดือดร้อนนะครับจากผลกระทบของรัสเซียและยูเครนนะครับและการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ครับคุณผู้ฟังรวมทั้งนะครับกฎหมายระเบียบต่างๆนะครับพรก.การประมงไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปัญหาต้นทุน การทำประมงที่สูงขึ้นจากราคาน้ำมันและต้นทุนอื่นๆนะครับในขณะที่เศรษฐกิจชะลอตัวมีผลต่อสินค้าและราคาประมงเป็นอย่างมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่ทางสมาคมเองก็ขอให้ทางรัฐบาลนะครับเร่งรัดในโครงการนำเรือออกนอกระบบ แล้วก็แก้ปัญหาความขาดแคลนแรงงานประมงนะครับ แล้วก็ในส่วนของการที่มีการเสนอเร่งรัดนะครับในการออกใบอนุญาตทำการประมงในพื้นบ้าน ขอให้แก้ไขร่างกฎกระทรวงนะครับขออนุญาตและอนุญาตทำการประมงพาณิชย์ แล้วก็ในส่วนของการที่ไม่เห็นด้วยกับโครงการเพิ่มศักยภาพ การตรวจสอบและการเฝ้าระวังการกระทำความผิดการประมงผิดกฎหมาย แล้วก็ในส่วนของเรื่องราวในการออกข่าวสารและก็สื่อต่างๆสาธารณะนะครับ โดยกรณีที่บก.ปคม.นะครับได้มีการเปิดยุทธการเรือมนุษย์เพื่อเป็นการกวาดล้างนะครับจับกุมผู้ต้องหาขบวนการค้ามนุษย์บังคับใช้แรงงานบนเรือประมงซึ่งได้รับผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของชาวประมงประเทศไทยอีกเช่นเดียวกันในส่วนในของที่เรือประมงห้าลำที่สงขลานะครับที่เป็นซีบุ๊กปลอมนะครับในพื้นที่ของชลบุรีก็มีการเร่งและก็การแก้ไขปัญหาต่อไปนะครับคุณผู้ฟังทั้งนี้นะครับทางด้านของดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้มีการยืนยันว่าจะติดตามดูแลทุกประเด็นที่เป็นข้อเสนอเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนชาวประมงทุกกลุ่มครับคุณผู้ฟัง ส่วนเรื่องของกฎหมายและการบังคับใช้กฎหมายครับคุณผู้ฟังพรก.ประมงนั้นนะครับอยู่ในความรับผิดชอบของคณะกรรมการนโยบายประมงแห่งชาติซึ่งทางรัฐมนตรีเองนะครับก็ได้ยินดีที่จะช่วยประสานงานในการแก้ไขปัญหาต่อไปนั่นเอง นอกจากนี้นะครับคุณผู้ฟังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเองเนี่ยได้มีการมอบหมายให้กรมประมงเร่งรัดดำเนินการในประเด็นที่เกี่ยวข้องรวมทั้งนะครับสั่งการให้มีการตั้งคณะการทำงานเพื่อพิจารณาประเด็นการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายระเบียบต่างๆให้เป็นธรรมเหมาะสมต่อไปนะครับโดยเฉพาะเรื่องเร่งกรณีที่เป็นปัญหาแรงงานมาตรา แปดสิบสาม จะประสานให้กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานให้ได้แล้วเสร็จภายในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับคุณผู้ฟังทางด้านของที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับในฐานะประธานคณะกรรมการฟื้นฟูและพัฒนาศักยภาพการประมงไทยกล่าวต่ออีกนะครับว่า ทางด้านกระทรวงเองนะครับได้มีการร่วมทำงานแบบที่มีส่วนร่วมอย่างใกล้ชิดนะครับกับชาวประมงทุกกลุ่มและชาวประมงน่านน้ำนะครับประมงพาณิชย์ประมงพื้นบ้านและประมงเพาะเลี้ยงนะครับรวมทั้งนะครับอุตสาหกรรมประมงทั้งระบบภายใต้คณะกรรมการการฟื้นฟูพัฒนาศักยภาพประมงไทยและกรมประมงทั้งนี้นะครับยังได้มีการจัดตั้งองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นกว่า สองพันหกร้อย องค์กรนะครับ ห้าสิบ จังหวัดพร้อมสนับสนุนงบประมาณนะครับในการพัฒนาอาชีพและศักยภาพขององค์กร องค์กรละ หนึ่งแสน บาทนะครับปีละ สองร้อย องค์กรในการพัฒนาอาชีพและเป็นการส่งเสริมศักยภาพของประมงพื้นบ้านและท้องถิ่นโดยล่าสุดนะครับท่านรัฐมนตรี กระทรวงเกษตรเองได้มีการประชุมและกำหนดเป้าหมายในการฟื้นฟูการเพาะเลี้ยงกุ้งปีละ สี่แสน ตันกับความร่วมมือกับเครือข่ายสมาคมเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งและสมาคมอุตสาหกรรมอาหารทะเลตลอดห่วงโซ่การผลิตสำหรับในส่วนของประมงพาณิชย์และประมงนอกน่านน้ำนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งฐานเศรษฐกิจการประมงสำคัญและได้รับผลกระทบนะครับจากมาตรการของ ไอ ยู ยู วิกฤตโควิด สิบเก้า และวิกฤตของสงครามรัสเซียยูเครนจึงจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เราจะต้องเพิ่มความร่วมมือฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆครับคุณผู้ฟังให้ไปด้วยกันตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นอกจากนี้นะครับท่านนายกสมาคมการประมงได้มีการแสดงความขอบคุณไปยังท่านรัฐมนตรีเองนะครับที่ช่วยกำกับดูแลแล้วก็ช่วยแก้ไขปัญหาให้กับชาวประมงที่ได้รับความเดือดร้อนนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่พยายามผลักดันแล้วก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ยได้มีกฎหมายรองรับนะครับในส่วนของการทำภาคส่วนของประมงนั่นเองซึ่งถ้าสมมุติเราได้มีการทำอย่างถูกต้องและถูกกฎหมายนะครับก็จะทำให้มีผลผลิตที่ดีและมีคุณภาพและก็เป็นที่ยอมรับจากตลาดทั่วโลกอีกเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนข่าวต่อไปนะครับทางด้านของสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อีกเช่นเดียวกันนะครับทางด้านของนายอลงกรณ์พลบุตรนะครับที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับที่ได้มีการนำคณะกรรมการนะครับและผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมประชุมกับคณะกรรมการบริหารสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย โดยจากการประชุมครับคุณผู้ฟังถือว่าเป็นการพัฒนาความร่วมมือภายใต้คณะกรรมการความร่วมมือระหว่างกระทรวงเกษตรและสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเกี่ยวกับโครงการความร่วมมือนะครับที่ได้มีการดำเนินการก่อนหน้านี้ทั้งหมดสามโครงการครับคุณผู้ฟัง ซึ่งโครงการที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือโครงการเกษตรแม่นยำสองล้านไร่โดยจะมีการขยายเป้าหมายโครงการจากสองล้านไร่เป็นห้าล้านไร่และโครงการที่สองนะครับโครงการหนึ่งกลุ่มจังหวัดหนึ่งเขตส่งเสริมอุตสาหกรรมเกษตรอาหารครอบคลุมสิบแปดกลุ่มจังหวัดทั่วประเทศและโครงการที่สามนะครับโครงการอุตสาหกรรมสีเขียวหรือว่า Green Industry นั่นเอง นอกจากนี้นะครับคุณผู้ฟังที่ประชุมยังได้มีการหารือและเห็นพ้องต้องกันนะครับในโครงการริเริ่มและก็โครงการใหม่ในการเดินหน้าและการขับเคลื่อนต่อไปนะครับนั่นก็คือโครงการพัฒนาแบรนด์สินค้าเกษตรสู่เกษตรมูลค่าสูงเป็นแนวทางเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับในส่วนโครงการที่สองนะครับโครงการอาหารแห่งอนาคตสำหรับอาหารคนและอาหารสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของถั่วเขียวเห็ดสาหร่ายพลัมนะครับและก็แมลงนั่นเองในส่วนที่สามนะครับโครงการส่งเสริมการลงทุนเทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรม Made in Thailand โครงการที่สี่ครับโครงการส่งเสริมสตาร์ทอัพเกษตรและ เอส เอ็ม อี เกษตรโครงการที่ห้านะครับโครงการความร่วมมือด้านการวิจัยและพัฒนาอุตสาหกรรมการเกษตรระหว่างสำนักงานพัฒนาวิจัยการเกษตรศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรมและสถาบันอุตสาหกรรมเพื่อการเกษตรของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยโครงการที่หกครับโครงการมหานครผลไม้และการพัฒนาอุตสาหกรรมผลไม้และโครงการ Eastern Thailand Food Village โครงการที่ เจ็ด ครับ โครงการส่งเสริมการลงทุนและการพัฒนาสินค้าเกษตรและอาหารมาตรฐานฮาลาล โครงการที่ แปด ครับ โครงการ Smart Agriculture Industry นะครับ โดยเป็นความร่วมมือจากสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ เพื่อเป็นการพัฒนาเป็นโมเดลการพัฒนาระดับพื้นที่ ภายใต้ของ บี ซี จี โมเดลให้แล้วเสร็จภายในเดือนพฤศจิกายนในปีนี้ และจะมีเป็นไฮไลท์ของการประชุม เอเปก นะครับ คุณผู้ฟังที่ประเทศไทยนะครับเป็นเจ้าภาพ เพื่อเป็นการแสดงศักยภาพนะครับ อุตสาหกรรมของประเทศไทย จากนั้นนะครับจะมีการขยายโครงการในทุกจังหวัดต่อไป ในส่วนของโครงการที่ เก้า ครับคุณผู้ฟัง โครงการสนับสนุนการจำหน่ายและการบริโภคผลไม้ในฤดูกาลนะครับในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า โดยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับให้การสนับสนุนเบื้องต้นนะครับเป็นทุเรียน สองพัน ตัน มังคุด ห้าร้อย ตัน และในโครงการที่ สิบ นะครับนั่นก็คือการฟื้นฟูพัฒนาอุตสาหกรรมกุ้ง สินค้าประมงและปศุสัตว์ รวมทั้งนะครับระบบความเย็น โครงการสุดท้ายครับคือความร่วมมือเพื่อสร้างโอกาสนะครับร่วมกันในภาวะการเดินทางเยือนซาอุดิอาระเบียของคณะผู้แทนกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับโดยเน้นประเด็นร่วมลงทุนอุตสาหกรรมการเกษตรและการขยายตัวการส่งออกด้วยนั่นเอง สำหรับความร่วมมือระหว่างกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเป็นนโยบายนะครับระหว่างดรเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และนายสุพันธ์มงคลสุธีประธานสกอคนก่อนนะครับนำมาซึ่งจัดตั้งคณะกรรมการโดยมุ่งเน้นนะครับการบูรณาการร่วมกันและร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐและเอกชนภาควิชาการและภาคเกษตรกรเพื่อเป็นการยกระดับเกษตรของไทยสู่อุตสาหกรรมแปรรูปและสร้างมูลค่าเพิ่มสู่เกษตรมูลค่าสูงอย่างมั่นคงและยั่งยืนนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆหลายๆโครงการนะครับที่จะสามารถทำให้ภาคเกษตรกรและอุตสาหกรรมเกษตรกรเราเองเนี่ยได้มีรายได้ที่มากขึ้นแล้วก็พัฒนาความต้องการและตอบโจทย์ต่อผู้บริโภคในต่างประเทศมากยิ่งขึ้นนะครับและนี่ก็คือช่วงเวลาของเปิดคลื่นคุยข่าวในช่วงเวลานี้นะครับสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่อยากติดตามพวกเราย้อนหลังก็สามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนสำหรับวันนี้ผมเอกพลดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
กองทัพไทยขอเชิญชวนกำลังพล ครอบครัว และประชาชน ร่วมบริจาคโลหิตในโครงการ กองทัพไทยร้อยดวงใจ สู้ภัยโควิด บริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ได้ที่โรงพยาบาลทหาร และโรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้เลือดให้ชีวิต สู้ภัยโควิด สิบเก้า
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย